สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC พ้อกันในเช้านี้ ตอนนี้หลังจากเต้ยลาแล้วครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็กำลังเก็บสิ่งเก็บของ ต่างฝ่ายต่างก็เดินทางกลับแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ทีมงานเราสิเดินทางไปเล่นอยู่ทางร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับอำเภอทุ่งเขาหลวงบ่จังหวัดร้อยเอ็ด
เร็ว
บ่อยากบ่อยากทำใจอยู่ค่ะ จะหยุดงานทำใจอยู่
อืม
อัศจรรย์ใจ
หายแล้วบ่ลูก
ค่ะ
โอ้ดีแล้วดีแล้วเอามาขึ้นได้ขึ้นบ่
ต้อง
บ่ขึ้นบ่
เบิ่งดีเด้พี่น้อง
อืมไข้แล้วไข้แล้ว
ค่ะ
มันเป็นหยังหมอว่า
บ่ได้ไปหาหมอค่ะ ไปร้านขายยาซื่อ
โบราณขายยาได้ยามากินบ่
ค่ะยามาหยอดค่ะแล้วก็มากินพร้อม
ยาหยอดตาอ๋อดีแล้วดีแล้วมัน
ค่ะ
อาจสิแพ้อากาศแพ้อะไร มันแพ้อากาศเพราะเคยเป็นตาแดง
บอแมนค่ะแพ้เครื่องสำอาง
แพ้สมางบ่เข้าตาบ่
ค่ะ
เพราะมันฉีดแรงโพดบ่น้อ
บ่เดะค่ะ
เอาบะหมี่นี่ละเอ้ย
ฉีดแรงแล้วบัดฝุ่นมันฟ่งเข้าตาแม่นบ่
คนเฮาใหญ่
ค่ะ อาจ
เพราะว่าอั่นพู่กันเรามันแข็งจักหน่อยเดะแม่นพู่กันมันแข็งจักหน่อย มันดีดเข้าตา
เนี่ยตรงเนี้ยมันบวมเพราะว่าเรามันป่วยไง
เอ้า
หยุดเลย ไปสตาร์ทรถ
<laughs> โอ้ยอ่อนซ้อนทรงผมด้วยว่ะป๊าดทรงผมแหม
ทรงผมเหมือนนักเรียนอัน
หยังก็เร็วๆๆ
นักเรียนอร่อยไหม
ไป ทางปลอดภัยสิเมือบ้านเราหรือว่าสิเมือขอนแก่น
เมียขอนแก่น
อ๋อ
เขาบ่ให้เมียบ้าน
บ้านนั้นบ่บ้านหยังก่อนบ้าน
บ้านเฮา
ท่างามบ่
พ่อเขาบ่ให้เมียบอกให้แน่อยากเมียเฮียนแฮง
หายคันหรือยัง
ไผ
แฮง
หายคันยัง
บ่ให้เมีย
ตาหายคันไหม
อ๋อ
พ่อไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะแม่ไปแล้วสวัสดีค่ะพ่อบอก
โอ้เออไปแล้วไปเดินทางปลอดภัย
ก็อย่าหยุดจับถ้าจับ
เขาให้เตรียมเมียเฮียนแน่
เขาให้เปรียบเมียเนี่ยเขา
คันแล้วก็ทำแบบนี้เหมือนที่ท่านบอกอ่ะเนี่ยครับแบบแสบแสบอะไรอย่างเงี้ยให้รู้ว่าเออจับแล้วนะ
เมื่อตาใส่น้ำให้เมื่อตาใส่น้ำ
บอมันมีน้ำยาล้างตาแล้วเนี่ยซื้อมาแล้ว
เออ ออฟซ่าซื้อล้างแล้วมันแพ้อากาศมันแพ้อากาศแพ้ฝุ่นแพ้หยังมันคันตาพอเคยเป็นอยู่ตาแดงๆจั่งซี้
บอหรอ
บ่เคยเป็นอยู่
แพ้มันแพ้มัน
มันก็
เราล้าง
ดีขึ้นแล้ว
ก่อนเราสิแต่งหน้าเราล้างซะก่อนล้างแล้วค่อยแต่ง
เออ หยุดไปวันหนึ่ง
ดีแล้วมันก็ดีมัน
คือเมื่อคืน
ไปวันหนึ่งก็
ค่อยๆดีล่ะ
หยุด
ขาดรายได้ไปหนึ่งวัน
ขาดรายได้ไปหนึ่งวันเพราะอาทิตย์ก็ไม่ได้คลิปตอนลูกคอกลงมาจากเวที
แม่น นะ
หนึ่งคลิป
<laughs>
พอดีมื้อแลงก็ขึ้นได้พอดี
เออหลังจากพอบ่ได้คอมเมนต์30มื้อพากันล่ำไหลว่ะ
เออ คือเก่านั่นแหละขาดหลายวันมันก็จะเป็นหลายวัน
พากันล่ำไหล เดี๋ยวมื้อแลงเดี๋ยวพ่อจะคอมเมนต์ไหมพ่อจะอัดคลิปไหม
แล้วแต่เลยค่ะคุณลูกค่ะ
พ่อจะไปฟังไหม พากันล่ำไหล
แล้วแต่ค่ะคุณหนู
พยายามคุมเสียงมันอยู่ลูก
อาบน้ำไหมนี่
อาบแล้ว
รอไปทานข้าวใช่ไหม
พร้อมพร้อมพร้อมละ
ก็สั่นสิขาวปานนี้ติเนาะสร้างบ่เนาะ
โอเค
ไปนะคะ
ไป
ก็สั่นสิขาวปานนี้ติบ่อาบน้ำเนาะ
หาย่าง พี่ก็สิย่างไปทางผมบ่พี่จะเก็บของพี่ไอ้บัวกับไอ้ฮอตอยู่เห็นไหม
เขาหนุ่มหมอลำ
ไปฮะ บ๊ายบาย
ไปลูกไป
เศร้าแล้วพี่น้องเศร้าแล้วมื้อแรกก็ขึ้นได้นะครับพี่น้อง
ขึ้นรถคันไหนรถคันไหนรถบัสคันไหนนี่
สีส้ม
น้องแบม
อ๋อ
มีคอมเมนต์ว่าอันก็จะมาหน้าเวทีไม่เจอแบมเลยกลับมาตี 3จะกลับไปเต้ยลาใหม่กันนะ
เออ
บอกอยากเจอไหมถ้าอยากเจอมาอยู่เตเบียพอเพราะนอนนอนทั้งคืนค่ะ
เออบ่เห็นว่าผู้ใดนอนอยู่นี่วะนอนคู่กับผู้เอกวะ
ครับพี่น้อง ตอนนี้น้องก็เศร้าแล้วค่ะเหลือนิดหน่อยเหลือ
ซุเที่ยเห็นแต่คู่เอนอนอยู่เด้
เจ็บตาน้อยๆแล้วก็
แม่นผู้ใดมานอนคู่กันอยู่นี่ซิเด้
อาการตาแดง
อีหยังนะ
คือแม่น <laughs> แม่นกี่คู่เอกบ่ซิ
วันนี้อัน ก็ได้อันทายตอนนั้นลงมาจากเตยลาเพราะว่าเปล่าแต่ว่าเจ็บอย่างแน่ก็เลย
พอย่างมานี่
เขาไม่อยากลาแล้วแหละแต่บังคับให้เขาลา
เดินมาทายแบบ
เออๆ หันบ่ลามันก็บ่ส่องซี้แหละ
เพราะว่า
ก็สิไม่แต่งหน้าคือเก่าโลด
ให้หลังเวทีเรียแบบผู้เดียว
คู่กันก็สิดีดอันนั้นเข้า
เขาพร้อม
ก็เลยเฝ้าแลน
ตาคือเก่า
ทำงานอยู่แล้วร่าง
มาเฝ้ามาโทรศัพท์แล้วก็เลยเฝ้าแลนมา
กายเขาไหวใจเขาไหว
อืม
แต่แค่มัน
หายเร็วๆครับเป็นกำลังใจให้น้องแบม
แต่ถ้าเกิดว่าให้ทำอีกก็
เดี๋ยวพี่ไปหาเก็บของ
มันก็จะเป็นตอนที่เราแต่งหน้าไง
มันก็ได้อยู่แต่ว่าหันไปถูกแสงปุ๊บมันสิแสบตา
แม่แสงแนวทีนบอกว่ามัวไปหมด
หน้าเวทีมันแสงมันจ้าเด้แสงไฟ
แม่จ้ะแม่เอ้าไปทางไหนเนี่ย
แต่พอยังแสบตาเลย
อยู่หน้าฮ้านสองสามมื้อมาหันอยู่หน้าฮ้านแนมบ่เห็นคนเลยเด้พ่อ
นั่นจั่งซั้นแหละ
มันขาวไปเบิดเลย
พยายามซื้อยาออฟซ่ามาเลี้ยงมาล้างประจำพอสิได้ลงซื้อยามาล้างอยู่ล้าง
ค่ะ ค่ะ
ขี้อันหยังก็เครื่องสำอางเข้าตาอยู่
ค่ะ
ก่อนสิแต่งเราต้องก่อนสิแต่งเราล้างซะก่อนจั่งค่อยแต่ง
ค่ะ
พอเลิก แล้วปุ๊บเราก็ล้างอีก เลิกเราล้างเครื่องสำอางออกแล้ว
ค่ะ
เราเช็ดหยังออกแล้วปุ๊บเราก็ล้างอีกจั่งค่อยนอน
ค่ะ
รักษาตาไว้ ตานี่สำคัญเดะ
ค่ะ
ไป หา กินเบรคฟาสต์เช้าก่อน
เออไป ดาราหนังยังตาบอดได้เลยญ้อนแสงไฟ
มันมีกาแฟที่แม่ซื้อมานะแม่ยังไม่ได้กินตรงนั้นน่ะ
ตอนนี้ตะเวนขึ้นแล้วครับพี่น้องครับนี่สิเดินทางต่อไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอทุ่งเขาหลวง ตอนนี้เวทีเฮาก็กำลังเก็บสิ่งเก็บของ เก็บสิ่งเก็บของใกล้สิแล้วละ นี่นางเอกมาครับเพิ่นกำลังย่างไปพี่น้อง <laughs> เอาวางลงฉากที่สองก็ได้ยิน <laughs> ยินคือได้ยินหยัง ฮะ เลิศ
ยังตบมือสวดข้างหลังกรีดว่าซั่น
เออ โอ้หมานเว้ยหมานเว้ย เมื่อคืนนี่คนก็ให้กำลังใจพี่น้องแฟนคลับ FC ให้กำลังใจหลายอยู่ที่พี่น้องสุดยอดเลย ขณะที่ฝนยังตกก่อนแต่หัวค่ำ ฝนลิ้นบ่พี่น้องฝนบ่ได้ตกดอกฝนลิ้น ลิ้นแล้วก็หายไป พี่น้องหลั่งออกมาบาดทีนี้โอ้ย มื้อนี้ก็เดินทางต่อซั่นล่ะพี่น้อง พี่น้องทางทุ่งเขาหลวงอย่าลืมให้กำลังใจเด้อนะครับ หรืออำเภอใกล้เคียง จังหวัดใดใกล้เคียงที่มาได้ก็มานะครับพี่น้องครับ นั่งคุย เดี๋ยวนี้รถบัสออกบ่ทันได้พี่น้องเบิ่งอ้อมหน้าอ้อมหลัง อาบน้ำแล้วอาจารย์
เขาเจ้าดังไฟปิ้งหยัง
อาบคลองนี่บ่ อาบห้วยนี่บ่
ห้องน้ำ
<laughs> ที่ห้องน้ำติ
น้ำได้ดีๆก็ได้น้ำประปานี่ละ
บ่ เออแม่น่ะขึ้นเพราะน้ำมันใสน้ำใสๆดิ
ว่าไปกินเขาเจ้าดังไฟปิ้งหยังหั่นน่ะ
บ่จักแล้วล่ะ
คนในห้วยแม่นๆบ่เนี่ย
มันมีดังไฟอยู่บ่
เจ้าเขาว่าเขาเห็นดังไฟ บางเขายืนมันแม่นมันตั้งห่างแต่เด้ดังไฟปิ้งให้มันจูขยะ
เออ มันสิบ่แม่นบ่
ห่วย เพราะว่ามันปิ้งไก่ให้มันหยังเนาะว่าปฏิปบายเขา
เอาครัวหนึ่งเข้าไป
ฮะ
ครัวหนึ่งเข้าบ่
หนึ่ง
เมื่อคืนผมว่าสิไปขอมากินข้าวบดมันใช่ไหม
ที่ใครเขาเจ้าหนึ่งแล้ว
เฮ้ยตายบ่ได้กินฮอดข้าวเมื่อคืน สิไปขอมาที่กิน
เขาเจ้าหนึ่งแต่ตีสองพุ่น ใครเขาเจ้าหนึ่งแล้ว
เจ้
มันคือเห็นคือเก็บ
จังหวะนี่แหละมันปิ้งย่างๆเบิ่งน่ะ
เจ้าก็ยังซ่อง
เดี๋ยวผมไปเอาข้าวก่อนแล้วค่อยย่างมาหา แต่ว่าสิว่าอาบน้ำก่อนแล้วมา สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้น้องพรไว้ในคลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ พอกันมื้อแลงได้อำเภอทุ่งเขาหลวงครับพี่น้องครับ จังหวัดร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับ